ยังเห็ดหน้าผากเพิ่น
แต่เพลงใช่ไหมโอ้ย
ฮะ
ยังเห็ดหน้าผากเพิ่น
ใส่
คือแดง
โยกมันดอก
อันลันกับเมตตี้
อันนี้ตั้งแต่เกิดนะ
โอ
เป็นปาน
้
สวัสดีจ้า
เด้เป็นสบายดีเด้อสบายดี
ป้าพากันตื่นกล้อง ป้าเป็นจีจีอยู่เนาะโอ้ยกล้องเธอคือพวกเธอคือขาดแท้นี่ฮะ
เบิ่งเบิ่งเอากล้องกันเด้อพากันเอากล้องก่อน
<laughs>
อามีอามีคนช่วย ไม่ใส่น้องใบข้าวฮะ
อืม น้องไปข่าวอยู่ในรับแล้ว
รับแหละ
หลับแล้ว
กี้นี่เลย
เมื่อกี้นี่คือบ่มาพร้อมกันตอนอยู่เฮือนฮะ
สบายดีเด้อสะพรสบายดีเด้
มาพี่สัง แหม
อ
ตัวจริงเพิ่นดังโมดังโมเด้อทุกคนเนี่ย
เด้
เบิ่งแน่พันอีแบบหนึ่งปากกับปากกระจับดังกับโม
อยาก อยาก อยากอยู่
ตอนนั้นค่ะเพิ่นน้อยแห้งบ่กล้าอุ้ม
น่ะให้นอนให้นอนสะแคงเนี่ยเด้อพรหัวนะให้เพิ่นหัวตุยๆเฮาต้องพลิกเฮาพลิก
เพิ่นนอนเองเพิ่นเพิ่นจะ พลิกแบบเพิ่นตื่นแล้วเพิ่น
ใบข้าวชื่อปลาขาวอะชื่อปลาขาวอะ
ตัวนั้นแหละ เออตัวนั้นแหละอ่ะอืม
ชื่อปลาขาวอะตุ๊กตาเพลงเนาะโอ้น้ำลายเหยแล้วน้ำลายเหยแล้ว
ทำลายเฮ้ย
ถ่ายทอดจากขอเต็มๆเนาะนี่เนาะ
เออหน้าพ่อเลยโอ้จมูกกระโด่งอยู่ได้
ดังโมโม
โด่ง
จมูกโด่งเด้ออุ้ยหมอไก่กันมีลูกเนาะ
อยู่กับไผจะอยู่กับ จะอยู่กับพ่อเฒ่าแน่น่ะ
อุ้ย
ปะทอซิง
ป้ากับพ่อเลยป้า
<laughs> ป้าอ่ะ
ป้านำไปเข้าเนาะ
บ่เป็นลูกดินะ
ให้เอิ้นผู้สาวเด้เอิ้นป้า
บ่ได้ ป้าป้า
จะอยู่กับป้าได้ใบขาวเอ้ย
นำไปเข้าไปตะแพงตะแพงทุกคนเบิ่งนั่น
ข้าวขาว
ดังโม
เออ
นะ
โม
เบิ่งแน่นึกว่าเพิ่นซื้ออวบนี่ประมาณ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตะแพงตะหน้าน้อยน้อยเนาะพดังโม
คิวก็มี
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเหมือนเนี้ยกับปะบุกถึงแบบว่าอาณาจักรเบ้าแม็กสาวพรนะหรือว่ามาเยี่ยมบ้านสาวพรมาเยี่ยมน้องใบขาวเพราะว่านัดกับเพิ่นมานี่ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ถือบ่ทันคลอดนะตอนเพิ่นถือจนเพิ่นคลอดจนลูกเพิ่นสิใหญ่เลยเจ้าขาวยังบ่ได้มานะก็โทรคุยกันก็เกือบคู่มือคู่มืออยู่บ่ได้สิมาบ่ได้สิมาเพิ่นบอกนะทุกคนกลับมาแล้วมื้อนี้นะทุกคนปะมื้อนี้ฮะก็มากันสามคนมากับอลิตาสาวผมยาวและกาและกาสาวน้อยเนาะฮะกะบ่มีหยังมาฝากเพิ่น signature ของฮ้านฮะก็คือปิ้งไก่เลยนะทุกคนนี่ไปเบิ่งน้องใบข้าวนี่บ้านเพิ่นนะทุกคนสบายดี
เออสบายดีพอวันบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาโทรหาเพิ่นบ่นั่นแล้วนี่อะบ่ได้มีหยังมาฝาก
โดยโดยขอบใจขอบใจ
มักนัดเน่าฮะจะเดือนเลยเฮานัดกัน
เอื้อย
<laughs> สบายดีป้ามีผู้งามๆเนาะ
อืม
โอ้ยใบข้าว
คือว่าอัน
ใบข้าวชื่อปลาขาวอะชื่อปลาขาวอะ
ตัวนั้นแหละอ่ะอืม
ชื่อปลาขาวอะตุ๊กตาเพลงเนาะโอ้น้ำลายเหยแล้วน้ำลายเหยแล้ว
ทำลายเฮ้ย
ถ่ายทอดจากขอเต็มๆเนาะนี่เนาะ
เออหน้าพ่อเลยโอ้จมูกกระโด่งอยู่ได้
ดังโมโม
โด่ง
จมูกโด่งเด้อสุขคนน้องใบข้าว
ค่ะอ๋อ
เสร็จเสร็จปาก
อ้าวเสียไปใส่เสียไปใส่พร
เป็นหลินน้ำลาย หลินน้ำลาย
ฝนตกอ่อนง่อยน้ำลาย
ใบข้าวเอ๊ะ
แมน
นะ ได้พอเลยนะ พักหน้าน้อยได้นี่ฮะ
คนต่างเหาะเนาะ
คนที่โตน้อยคือแม่เนาะ
เออหน้าน้อยๆได้ครับปากนะปากนะปากงามๆ
ปากกระจับค่ะ
ปากกระจับจ้า
คิ้วคนนี้นะเอามาคิ้วคนนี้ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าอุ้มแบบนี้ <laughs> เพราะว่าถ้าอุ้มร้านส่วนไรก็แบบนี้แหละ
วัน วันเกิดนี่วันเกิดนี่พาพอวันมาลินเด้อ
วันที่สิบห้าในวันเกิดเพิ่น
วันที่สิบห้า
หืม
มือเดียวกับอันนั่นแหละมือเดียวกับอลิส
จะเกิดทำอลิส
โอ้พร้อมกันกับอลิ
อลิสก็อันที่สิบห้าเหมือนกัน
อลิส เอาไปใช้มือเช้าตอนโทรหากันฮะ
ไปต้องเห็น
อันเลิศเนาะไปซื้อเนี่ย
ไปสื่ออันกับเขานี่แหละ
เออนึกว่าไปถอนเงินธนาคาร
บอเด็กรถกับขี่รถคันนี้แล้วสิไป
ขี่คันใด
ขายเลย
คันใด
คันนี้แล้วสิขาย
คันรถจักรสิบะเท่าไหร่สิขายเท่าไหร่
สื่อสื่อสื่อสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
ขายสามหมื่น
เอาคือขายถึกเลย
ถึกเลย
ขาดทุนขาดทุนแปดพัน
แม่น
อันน้องสะบอกอันนั้นเป็นอย่างนะครับไปเบิ่ง
แม่นเอาสะ
จะไปเบิ่งนะทุกคนน้องสะ โอ้นี่เฮือนบอแม็กกับจังไรจังซีนะนะทุกคน เคยจะคุยโทรศัพท์คุยกันยังไม่ได้มาเฮือนเพิ่นจักเถื่อ โอ้ดินดินกา เฮ็ดอาซัมดินกับดินเฮือนพรนะเพิ่นอ้อมเอาเท่านี้นะ
แม่ แม่น
หักดินเพิ่นหมดแต่ว่าแม่นหมดแต่ว่าแถวนั้น
บ่บ่อันนั้นดินดินอาหน้าหน้าอีกเจ้าหนึ่ง
เอ้า เอาเพิ่นซื้อนาตัวพรแบบเพิ่นซื้อนาออกซื้อบ่นะ
เพิ่น เพิ่นบ่ได้ซื้อหน้าออกนะเพิ่นแบบว่า
คือว่าซื้อตอนหนึ่งเดี๋ยวตอนยังมามาปลุกเฮือนฮะ อันนี้เสร็จอย่างนี้
เพิ่นบ่ได้ซื้อนาหน้าเพิ่นเองและอันนี้ค่ะเพิ่นบ่ได้ซื้อ
ปา ตะ
ดินเพิ่นเองอันนี้ค่ะผูกไปหอดพูนลงหอดพูน
ปา ตะ กระดอกกระเดี่ยนะ
ดินสิบสิบสิบเจ็ดอันดินสิบเอ็ดเฮกตาร์
บ่ สิบเจ็ด ปาตะ
เอ็ดเฮกตาร์
เขาก็มาเห็นเนาะทุกคนเคยเห็นแต่ตอนเพิ่นสร้างเลยเพิ่นลงถ่ายของถ่ายคลิป มาเห็นเออก็อยู่แบบอบอุ่น
โอ้ยสิได้อันวันเกิดบัดตรงกันกับวันเกิดอลิสเนาะ
จะได้ อลิสกับบอเน่อาจสิมาก็มาก่อนเออ
มาพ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 าหวันมา
พาตะวัน แม่แม่น้อยอยากมาหักเพิ่นแบบยันซับอุยันสะพรบ่อันนั่นบ่ได้สนิทโอ้โหนี่ก็เลยบอกสะพรแห้งอยากให้มา
มากินเบียร์ มาได้มันสิเป็นพี่ยามาแล้วแหละ
เนาะหักเพลงกันเนาะ
โดยเมื่อวานนี่หันบ่ว่างไปงานในเวียงไปงานผูกแขนในเวียง
เออ ได้ข่าวว่าได้ติปได้ติปหลาย
โด
ลองสองเพลงได้ติปขนาดนะขึ้นรถขึ้นหลายคันเนี่ยบ่
ย
จักคันนี่
หลาย อันนั้นรถรถลุงรถลุงมาเฮ็ดเวียก
เอาบัตรรถอันนั้นได้รถอันนั้น
รถนั่นน่ะรถฮอนได
รถไถรถฮุนไดรถเก๋งโอ้พรล่างใหม่บะ
แม่ ไม่ใช่
นี่รถเจ้าเลยล่างใน
หลังใหม่
เออไปไปนั่งน้ำขยับ
ไป ไปนั่งลงไป
อืม
เดี๋ยวสิพาโมพากิน
โอ้ย เลิศ หรือว่าอยากกินไข่มดแดงบ่ ก้อยไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เออ
ไข่มดแดงนี่มีอยู่บ้านคนผู้แรกนี่มันบ้านน้องสอง
บ่จะ ก้อยไข่มดแดงบ่ น้อย อาริต้ากินก้อยไข่มดแดงบ่อยู่ในรถทันเด้
กินเท่าไหร่
เออเออจังน่ะไปเอามาในรถมาก้อยกิน
ดีดี เฮ้ย
อัน
มาก้อยกินไข่มดแดง
ขี่ซบฮานะสู
เอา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 กี่ทีนั่นนี่
นี่เบิ่งสาวๆ
ขี่ซบฮานะ
อุ้มซ่อมไว้เด้อจะจะสองคนซ่อมไว้เด้อ
อืมจังหน่อยแบบ
อมลานทุกมือ
ซ่อมไว้เด้ อจังหน่อยอาก้อยน้อยออกมานะ
ไม่รัดใด
บาย
อันนี้พ่อน้อย
ทำซีหน่อยออกก่อน
เฮิงไปได้สิเอา
จะเพลงนะเบิ่งคนเลยไอ้
อาริตาเอาก่อน
เอา
คันสมุด
เอาอายุหลายแล้วบ่ได้ได
ไอ้
คันสมุดดองเขาอยู่ปักเซจะสิไปอยู่บ่
ไป
อ้ายิ้มนำปะ
แม่นบ่
มาสิลองอุ้มเบิ่งฮะอุ้มเป็นบ่ไป อืมโอ
เป็นมอยเด้
้ยิ้มเด้อยิ้มเด้อยิ้มเด้ออืมเห็นบ่อุ้ยหมอใกล้ๆมีลูกเนาะ
อยู่กับไผจะอยู่กับ จะอยู่กับพ่อเฒ่าแน่น่ะ
อุ้ย
พอเท้าซิง
ป้ากับพ่อเลยป้า
ป้าบ่
ป้านำไปเข้าเนาะอืม
บ่แม่นลุงตินะ
ให้เอิ้นผู้เฒ่าเด้เอิ้นป้า
บ่ได้ ป้าป้า
จะอยู่กับป้าได้ใบขาวเอ้ย
นำไปเข้าไปตะแพงตะแพงทุกคนเบิ่งนั่น
ข้าวขาว
ดังโม
เออ
นะ
โม
เบิ่งแน่นึกว่าเพิ่นซื้ออวบนี่ ประมาณ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตะแพงตะหน้าน้อยน้อยเนาะพดังโม
ขิวก็มีได้เด
เออ้
อขิว
โอ้
อยู่ลก
เฉพาะอ่าป้าแม็กจังแบบว่าแก้วตาดวงใจเพิ่นว่าได้
แม่นซัพพอร์ตเอาอีกผู้หนึ่งบ่
แก้วตาดวงใจข่อยเด้อเพิ่นน่ะ
เอาสองคนพอดีเนาะ
ป้าแดงงามดีเด้ค่ะ
เพิ่นอยู่ไสอยู่ในห้องบ่
พอ
พอแล้ว
เพิ่นอยู่ในห้องเพิ่นเข้าเพิ่นเข้า
แดงใจวาย
เข้าไปตัดคลิปหรือว่าเพิ่
เพิ่นออกมา
เอาของแท้
นฮ้อน
แม่น
ของแท้
ป้าแดงแท้หน่วยเท่าใดฮะ
บ่เห็น ซัพพอร์ตมาไปดินปักเสเนาะสวงนี้
อันบ่ได้
ว่าเพิ่นคานลูก
พาลูกเนาะ
ซื้อเป็นหน่วยนะ ยังคาลูกอยู่
อ่ะผู้ใดไลฟ์สดเต้นมื้อน่ะฮะเฮาเห็นฮะ ผู้ใดไลฟ์ TikTok ฮะผู้ใด
ซุมเฮานี่แหละเนาะ
ป้ากับสะพอนนี่แหละคนหนึ่งแม
เจ้าวะ
จะนี่เพิ่นพ่อดีเพิ่นเต้นนี่เขาจื้อ
เขา
แม่
เราอยู่
เขาเห็นเขาเห็นใน TikTok ค่ะ
แม่บอก
เออ
มีแต่ป้ากับ
เออ
อันนี้ก็
สะพอน
พูด
ส่งอันวันเกิดนี่เด้วันเกิดก็มาเลยมันลิ
อันนี้เขา
อืมมันจะชิมหาบ่
เกิด
ลูกสาวไป
เมื่อที่สิบห้า
ไผ
ลูกสาวเจ้าวะ
น้องบ่
บ่หลาน
เออคือลาน
อืม
น้องสาวน้องสาว
งามแท้เนาะ
อันนี้
เขาอยู่โพสีแก้ว
อันนี้
นี่ได้เฮินเขาเด้
เออ
เงินเขากับ
อืม
เพิ่นทางมา
ดินไผ่ตัวมี
ตัวกำลังเห็นเหรอ
ตัวมีไม้เนี่ยไม้หลายๆในดินไผ่เนี่ย
นี่ดิปู่ดิปู่
ลิ้นปุรีเนาะ
ซัพพอร์ตบัดเฮือนตัวหันมุ้ยไผ้อยู่บ่เฮือนจ้ะหัน
โอ
จะว่าอยู่พี่
ให้ไม่ให้ให้ ผู้ใดไปอยู่แทนมันตอนนี้
บ่มีบ่มี
มีไปอยู่
เอา
ให้คอยไปอยู่แทนตีมะ กระจายเงิน
มอบไปค่อย
โอ้ยอย่าน
มาเลย
มอบไปมอบไปค่อยซะมอบไปค่อยซะนะนี่มอบ
ะก้อยสิอาก้อยสิกินหอดนะอย่าว่าแนวนั้น
มอบ มอบไปค่อยชนะนี
ตอนนี้หาย
่
ให้เจ๊ขาวได้มาอยู่กับ
เคยเบิ่งใจ
เอาเจ๊ขาวเจ๊ขาว
ผัวเรา
หนึ่ง
ปั้นให้ใบขาวเป็นนางแบบเด้อ
นางแบบนะ
เออ
ว่าเลยฝึกอาริต้านี่กับประกวดได้คันเผิงยอมนะ
ยอมแล้วฝึก
โอ้ยไอ้พวก
บ่ยอม
เขาตี
บ่ยอมดอกอยาก
จ้า
ส่งเฮาแม่
คนอื่นจับมือ
บ่ยอมจ้า
ยอม
เนาะ
เขาบ่อยากพิษเถียงกันจ้า
ยอมค่ะ
อยากคนอื่นน่ะจับมือ
เพราะว่า
บ่
เรานะ
เออเพราะว่า
ปริตา
ไอ้เปิดต้อง
หนึ่ง
เอาลูก
หึง
เพราะว่าเพิ่นเว้าเลยเด้
ออกมากับหน้าฮักเดเราก็หน้าทางดังคมแพงในลูกเราหา
เออ หน้าทางดังคม ตึง
เขาเจ้าเอาฮะ
ปึ้มปึ้ม
โอ้ย
เออ
ปึ้มเอานั่งกันนั่งก่อนมาลิ้นกันไปข่าวเนาะ
เอาแล้วเอาไว้ๆนะ
เห็นบ่ใบข้าวก็ยังเป็นตาสร้างเนาะลูกเห็นบ่
คือนายแก่แล้วบ่ได้ได้จ้ะ
นี่ไปข่าวเนาะ
ปู่
บ่มีจาน
อ่า
ไปตามหาความฝันก่อนจังสิเอาลูกเอาผัว
อาจารย์บอก มีเดี๋ยวป้าไปเอาให้
อืม แม่นหุ่นเหินเนาะหักอาริต้าต้องหาหกเดือนหรือ
ฮะ
แม่ต้องฝึกก่อน
หาหกเดือนก็ยันบ่ได้ดอก
เดี๋ยว
พูดเลยนะพี่
เพิ่นนั่น
เพิ่นหลังนะพูดเลย
เพื่อสีแบบว่า perfect เพื่อสีอันนั้นเนาะแต่คนทำมันมีพรสวรรค์แป๊บเดียวหนึ่ง
ได
เพราะว่าช่วง้ขายาวๆเนาะนะไปเข้านะ ไปนั่งแบบนะ
เดี๋ยวป้าเอาน้ำ
มันปัดบักมัว
ว้า
เย็นก่อนเด้อ
กินนะทุกคน
คันคันเป็นนางแบบกะอลิตาเป็นบ่ได้ดอกยัน
แดงเอาเด้อเดี๋ยวป้าเอาน้ำเย็นก่อน
ไทยหูสาว
ยันไอ้เพิงว่า
ไอ้เพิ่งบ่ได้หรอกเพิ่งกระเซ็นนั่นเลยนะห่วง
ไอ้เพิงหวงเด้ บ่ได้เอามาเสร็จ
สาวๆครั้งแรกนะทุกคน
ได้เฉย
ก็ได้เฮ้ย
งามเนาะเออไทยอะไรเนาะเรื่องผิด
เป็นหยังก็ถ่ายรูปได้สวะ
ถ่ายรูปคนละ
ได้
ก็ได้
เออ
มือไทยอยู่เองวะ
ตกนะไปข่าวนะ ตัวจริงเพิ่นดังโมดังโมเด้อทุกคนเนี่ย
เด้
เบิ่งแน่พันอีแบบหนึ่งปากกับปากกระจับดังกับโม
อยาก อยาก อยากอยู่
ตอนนั้นค่ะเพิ่นน้อยแห้งบกล้าอุ้ม
นะให้นอนให้นอนสะแคงเนี่ยเด้อพรหัวนะให้เพิ่นหัวตุยๆเขาต้องพลิกเขาพลิก
เพิ่นนอนเองเพิ่นเพิ่นจะ พลิกแบบเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นไห้
หายบ่เออ
มีแต่ว่าเพิ่นนอนเองเพิ่นเพิ่นนอนเดี๋ยวนี้เพิ่นนอนเพิบ
อืม
อืมก็จะสั่งเนาะ
นอนเพิบ
หนานะ
ดังโม
ไปข่าวเอ้ย ไปเป็นร้านเคยขอเด้อ คาดองร้อยล้าน
ร้านคืนปะ
อืมเป็นเสี่ยวกับอามี
ร้านไทย
ร้านไพ่ขอเด้อคาดองร้อยล้าน บอกแม็กเด้อบอกแม็กเด้อขอจอง
แตงอร่อย
จองก่อนให้ก่อนพันกีบ บรรยายจ่ายอีก เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้
มักโมซื้อใส่คือแดงฮะ
ยจัง
หวานเนาะ
นอนอยู่ชวนเออเพียมหาว่าเนี่ย
แม่น
แซ่บ
อ่ะแต่ก่อนเฮือดอาริต้าก็ปลูกโมจ้ะ ที่เห็นเจ้าสองต้นตอนน่ะตอนมาสมัยก่อนเถอะ
ปลูกวะ อันนั้นพอเทาหวานแล้วมันขึ้นซื่อๆมันจะกินอะไรกับอะไรแดงทำนะ
โอ้ บะ
อืม
หวานเนาะ
บ้านเพิ่นมันเป็นโคกนะมันบ่แม่นเป็นดงนะเป็นโคกนะแม่นบ่เขาเอิ้น
หอมหวาน
มันเป็นโคก
โคกอืม
โมเมนดง
แปลว่าต้นไม้เขาจะตัดเฮ็ดนาหมดนะทุกคนนะ
จ้า นางใบเขาพี่น้อง
สบายด
อืม
ฮะนะ
สบาย
ี
เดี๋ยวเพื่อนเอ้ย
สาว
เออสหน่อย
สบายดีของเรา
นะ
สงสัน
สองสามเมตร
ไปอ่ะ
แบบผู้ว่าเมียมากับส่วนเมียใหญ่มาเฮ็ดใส่เลยเนาะ โอ้ย
ใส่ให้
อาลาน
โอเคบ้าพี่
เนี่ยเห็ดหน้าผากเพิ่น
แต่เพลงใช่ไหมโอ้ย
ฮะ
เนี่ยเห็ดหน้าผากเพิ่น
ใส่
คือแดง
โยกมันเหรอ
อาลันกับเมตตี้
อันนี้ตั้งแต่เกิดนะ
เป็นปาน
โอ้
สวัสดีจ้า
เด้เป็นสบายดีเด้อสบายดี
ป้าพากระตื่นกล้อง
ป้าเป็นจีจีอยู่เนาะ
มาเพื่อเอากล่องก็ได้พากันเอากล่องก่อน
โอ้ยกล้องเธอคือพวกเธอคือขาดแท้นี่ฮะ
<laughs>
อามี อามีคนช่วย
ไม่ใส่น้องใบข้าวฮะ
อืม น้องไม่ข่าวอยู่ในรับแล้ว
เข้ามาลดนี้ละ
อามี
หลับแล้ว
กี้นี่เลย
เมื่อกี้นี่คือบ่มาพร้อมกันตอนอยู่เฮือนฮะ
สบายดีเด้อสะพรสบายดีเด้
มาพี่สั่ง เอ้
อ
โอ้ยหอน
ป้าแมตตี้
หืม
เฉพาะผัวจังแพงนะหุ่นนะนะ
แล้วคุยกันยัง
ใส่ยังกินยังกินยัง
ซาสวนอ
บริแพงอย่างเดียวนะ
ฮะ
ลิต้า
ซาสองอันไอตา
ซาสวรรค์ดีท็อกอลิต้าเด้อใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อที่
อืม
Facebook เมสตี้อารันเด้อ
ใส่
นี่เมตี้
เลิศ
อามี
เมตี้
นี่
อะไรเนาะ
ลูกหนึ่งเด้อนี่
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนนี่ลูกเขาก็ได้สองสามเดือนหุ่นเพอร์เฟกต์
โอ้ยงามเลยเนาะอามี่
งามมะลี
บรรยากาศกันกันประมาณนี้แหละทุกคน
สร้างเด้
อามีมาหาใบ
ปลาใส่
นี่
ข่าว
ใส่
สาวสวยยังบ่มีลูกคุณ
ใส่โบซ้ำเนาะ
อามีมาหาใบข่าว
มีมีมีจานอีกใบหนึ่งบ่เอามาใส่เลยนะ
สร้างเด้ เบิ่งแก้บเพิ่นหั่นนะ
รับกันอ่ะ
เบิ่งแก้บเพิ่นนะ
อย่าเห็นไปเข้าเด้
หลับแล้ว
เขาเขาแบบนอนมึงหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ย
หลับแล้ว
มาสิเธอให้ไหมอ่ะ
เมื่อเราจะมาหาเพื่อนแต่เพื่อนหลับปะ
อุ้มหลานแม่อุ้มหลานแม่เคยแต่อุ้มลูกบ่อุ้มหลานพร
อู้บังดูค่ะ
เอออุ้มเบิง้
เอ ย
โอ้ยสะพรอุ้มหลานเลย
อ่าอามีอยู่กับใครเนี่ย
น่าจะเจ็ดโลมั้งอามี่อามี่
ป้าเพิ่นกิน
เจ็ดโลแหละ
มีตาที่สิรับนี่เนาะ
ข้าว
หืม
เพิ่นกินข้าวแล้ว
อืมได้หกอันหกเดือนผมก็จังกิน เออของเจ้าให้กินแล้ว
อืม
ให้กิน
อามีอยู่กินนมก็อยู่ท้องแล้ว
ให้กินข้าวอย่าง ข้าวซิลิเล็กบ่
ข้าวซิลิแลก
หนึ่ง สะพอนอุ้มลูกเมตีน่ะเอ๊
ป้าลันมีเมียใหม่บ่ดิฮะ
เนี่ยคนเดิม
คนเดิมบ่เออแต่โตได้แล้วแต่โตได้แล้ว
อามี่
รถ
มี
อยู่กับ
เท่เลย
ผมเนาะเพิ่น
แต่โตได้แล้ว
ใคร อ่าบ่
ฮะ
เพิ่นน่ะ
แต่
มีผม
มีผมแน่
โตได้แล้ว
ฮะ
บัดต้องข่าวบ่มี
โอ้ยแต่แต่เดิน
บ่มีบ่ไปเขา
เออ
ซูนคู่มือว่ะ
อ้าว
ชวนกูมือวาซาน
ใบข่าวดกกว่าอามีเด้อ
หาใช่บ่บ่มีซะ
นี่มามามาบังหน้าเนี่ย
อันนี้ผมปลอมได
โอ้แต่แพงแท้นะ
บ่อัน ในในหัวเพิ่นน่ะยังมีผม
ผมเพิ่นกันนั่นเนาะ
แต่
โอ้
พอไม้ว่าใบข่าว
อ้วนเลยพากันกินอะไรฮะ
ใบข่าวเขามีทั้งหน้าทั้งขาง
มาเจ็ดโล
แดงค่ะ
บ่มีอามีเขาบ่มีทั้งขางทั้ง
เบรกมืดแล้วได้นี่โหลด
เนาะ
หน้า
ข้างหลังมี
มืด
อันนี้ว่าละสั่งมาแต่ลาซาด้าอันนี้วะ
อืม
แม่
ก็ไผ่เด
เออสะพอน้มีแต่รถไฟฟ้าเลย
อยู่กับแม่พรบ่ลูก
รถหลายๆนะพูดเบิ่งทุกคนไม่ได้เออ
มีแต่ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยหักโลกแห่งเลย
นั่นแหละ
เออ
เออนะ
สามหมื่นเออต้องไปเอาตอนบอกว่าไปเอาตอนอาหารบพร
นี่มาหาสะพร
แม่
เออ
อันนี้ก็รถไฟฟ้าเพิ่น
บรรยากาศนะ มากับครบทีมนะทุกคนครบทีม
เห็นอยู่เจ้าขี่ไปอันอนุชิตกริ๊ดกริ๊ดกริ๊ดไป
อ๋อ
แม่ขี่แป๊บ
บอกกับอีลาใครก็เกิดก่อน
เอาพ่อทายหูได้ไหม
เออผู้นี้เกิดก่อนผู้นี้เกิดก่อนอามีเกิด
อามี่เขาเกิดก่อนห้ามืออามีเกิดก่อนห้ามือ
พี่พี่พี่น้ำพี่จะ
เออ
ถ่ายรูปไม่สั้นแหน่เอาเครื่องนึงเด้อ
จักโลอีหล่า
<laughs>
อีหลาจักโล ไปก่อนนะหกอ่าตอนไปสักอย่างนะหกโลห้าบัตรนี้คือเจ็ด
พี่พี่กับพ่อ เนี่ยนี่บอ
ต้องสวยเนาะ
โลป่ายแล้วมั้ง อืมอืมฮึ
ต้องสวยเนาะ
ระวังกับพ่อบอก
อุ้ยไปว่าเธอเมียไปเดนสัว
อามีบางสะพรแม่บางแม่พรอามี
อืม
อ่า
หนึ่ง
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคน
สวย
ก็เลย
บันสะพอนกันรวยแห้งเนี่ยทุกคนรวยแห้งรวย
แต่ว่า
พี่
แห้ง
ไฟฟ้าสี่ห้าพัน
แดงเอา
อ้วนเนาะ
รถไฟฟ้ารถเก๋งรถรถกันอีก
มึงมึงหนา
โหดเกิน
มึง
เออ
ถ่ายเอาเนี่ย
แก้มนะ
เขาจะหาเงินเก่งเนาะ
ไปอุ้มมันไปเข้ามาหาแน่มืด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 
หอนเด็ด
ไปจะไปบ้านน้ำ
น้ำกินน้ำ
อืม
เราบอกเขาเธอถึงเขาลืม
ลืมดูทรงเนาะ
พี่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 ตัวเย็น
มากันหลายคนมันเนี่ย
แกได้น้ำได้สบายเนาะ
แม่น
มันกินนมเธอจากอ่อนแบบเดียวนี้ค่ะ
เวลาโอ้ทะเลสี
อย่าปากอย่าปาก
แบตเมื่อเจ๊ขาวจะไปเอาแบตยืนรถกันนะทุกคน รถตะลันนี่ รถสูงอ่ะไปใส่กันง่ายนะคือเจ๊ขาวเปลี่ยนรถแหละแถมเงินให้อีกได้ลัน
เปลี่ยนกันบ่
แถมเงินให้อีกรถอลัน สี่สี่แปดแปด นี่บริเวณเฮือนเพิ่นนะทุกคน
ลูก
ไม่ยังกับพรข่าวสิโควะ
แดดมันเหยี่ยมตา
สะพอนั่นชวนกินข้าวเนาะ
ข่าวสิโคเพิ่นว่าสะพรนะ
เพิ่นเฮ็ดหยังให้
มามามากิน
ก้อยไข่มดแดง
กินเนาะ
ข้าวดิ
ก้อยไข่มดแดงโอ้ย
ดู
ก้อยไข่มดแดงนะทุกคน
โอ้สิเฮ
ก้อยไข่มดแดง
มามามา
หมักแตงโม
ลิต้า
ไปสั่งอามีอีกเด้
เย
เงียบไป
้
หาต่อบ่ผมนี่
มาเออข้าวสิโคมาเด้อมากินข้าวน้ำกันทุกคน
จะสั่งเดี๋ยวไปใส่ใส่เฮ้ย
กินข้าวบ้านสาวพรคน
คอยใส่ลูก
โอ้ยลูกเพิ่นอยู่ใส่
คนบ้านนาจารตอนนี้เป็นบ้านยังตัวนี้
ลูกคอยมันไปถีบอยู่
บ้าน
บ้านน้องปักซองน้องปักซองเนาะ
ก็คนมันน่ารักอะนะ
มาเลยไหม
ขอจะคอย
จ้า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 
สิเมื่อแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
เอาสิกลับเลย
แม่เฒ่าสิมาเด้
ไม่เท่าที่มา
ไม่
อีแม่
เออ
เท่าสิมา
สิมาเออแม่คอยสิมา
พอดีเมื่อไปเจอกันอยู่เฮือน
เออเจอกันอยู่เฮือนสวน
เจอกันอยู่อ้าวก็กินก่อนสักคำหนึ่ง
อ่าขอโทรศัพท์หยิบมาให้หน่อย
หยิบตัวไหนคะ
กินกันสักคำหนึ่งมามาสาวๆ
อ่า
ไป
ส้นจะกินหมักแตงโมนะคะ กินแม่แตงโมนี่กินแม่
เมนบ่เมตี้นี่เขาเห็นตอนยังไปแต่งงานคือขี้ล่ายมันคืองามเมน
โอ้นี่รถนั่นห้องเด่นได้หน่อยเนาะ
เอาอีหลีบอก
บ่เมตี้ตัวจริงบ่นี่ฮะ
อลันจะได้เมียใหม่ดินี่
เออเมตี้ตัวจริงบ่นี่ฮะ
ฮะ
ยังสิหาอีกอยู่ได้ดิ
ตัวจริงค่ะ
บ่มา
หน่วยหนึ่ง
ตอนตอนที่แต่งคือบ่ได้งามแบบนี้นะ
ยังมี
ตัวจริงเสียง
อามีคนสวย
โอ้ยอย่าดังโมอย่าดังหยึงไหม
จริงค่ะ
ให้เราก็ให้เราก็ได้
ดังขึ้นยังหยึงขึ้น
ดังอยู่
ดังหยึงเขาเอิ้น
ดังยึงหรือดังปึ้งอะ
ดังเขาดังปึงดังปึง
เดี๋ยวนี้
เออไม่เถาสิมาก็
เล่นกล้องคอริต้าเดี๋ยวนี้
เออ
เลยเมื่อ
เล่นไว
อากินเลยไหมนี่
กวมดิ
กินนะแม่
มันแคบ
มามา
เออกินนะแม่บ่ได้อิ่มได้
จับมันนี่นะ
อันนี้นี่สิ
มามา
คันคาดแต่ว่านี่บ่ได้อิ่มได้
สาวๆมา
เอ้ยนะ
ลัน
ฮะ
มา
ซิมซิม
ข่อยอิ่ม
ซีมนะ
ไปกินแกงโอ้ไปกินแกงเหรอ ไปกินเนี่ย
แบบบ้านๆจะเอา
เดี๋ยวสิ
ก้อยก้อย
กินแบบบ้านๆก่อนชิมมือเจ๊ขาวเองทุกคนมากินก่อนอ่ะ
อ่าซาอลิต้าดอก
เออนะ
อะไรนี่พี่มือจะเข้านี่นี่
คอยสิมาส่งดอกคอยสิมาส่งถึงที่เลยน้องคอยมี
เออ เออ
มาเลยกินข้าว
อืมแบบ ข้าว
ใส่เชโนวะ
อืมกินไก่แซ่บเจโน่
เห็นแต่ในโทรศัพท์มันเห็นตัวจริงเนาะ
<laughs> สบายดี
สบายด
สวยๆงามี
คอยงามก็มูคอยได้ผัว
จะเจองาน
คอยกับสาวพรงามก็มูคอยได้ผัวเนาะ
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มากเลย
ๆเป็นหิงเนาะ
เออ
กูจะเอามืออื่นนี่แหละมันแล้ว
ม่วนนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศ
โอ๊ย มาพี่น้องมากินข้าวกับสาวพรยับเข้ามาก็เฮ้ย
กินข้าวเดี๋ยวมามา
กูว่ากูอยู่
ยับเข้ามาพี่
ไม่เจอพี่เอ๋ยกระเซ็น
เอามากินเด้อดิเด้อ
อ้าว
เมื่อกินให้อ่าให้อาอาหมีเอาเมื่อกินเนาะให้อาหมีเอาเมื่อกิน
เอามือเอาป้าคือใจดีแฮะ
จ้า
อันนี้
น้องเขาเอาให้อาหมีเอาเมื่อกิน
สวนเองบะ มังโมปลูกเองบะ
ชวนเองบอก
บ่บอก
ซื้อสาวส่วนน้องสาวแม่
ให้ปลูกเองคนงามๆแบบนี้เห็นไหม
ปลูกมังโม
ป้าที่โต
โมสวนอ้อย
บ่ธรรมดาคนงามๆนึกว่าอยู่แต่ห้องเอนะปลูกหมกหมูพู
ตากแดดมากิน
ของแอร์
จากแดดมามากินข้าวน้ำ
ข้าวน้ำกันเด้
มาเด้อ
กัน
อ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
กินแต่ห้อง
เจ้าจะกินอันนี้
นะทุกคนขอกินข้าวก่อน
ชิมเบิ้ง
อยากซิม
ไปเห็ด
อยากซิมก้อยค่ะ
อิ่มแล้วตอนนี้ก็นั่งไพ่นั่งมันเลยนะสักหน่อยกันนั่งไพ่นั่งมันอลิต้า
แม่ฮะ อย่ายิงผมแม่ลูก
เอ้ย
ใบข้าวเอ้าใบข้าวคือมีผมเลยใบข้าว
นี่ เปลี่ยนกันใส่
อีละ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะทุกคนนะได้อยู่
ได้อยู่
บา
กับ
คือบ่ลูก
ย
อยากก้มไหมลูก
ย่อขึ้นเนาะ
ไอ้ลองให้ยืนดูค่ะ
ใบข้าวใส่ไปนะคือบ่ลูกคือบ่
ให้ยืนดูค่ะ
อยากก้ม
อะโก
เบิ่งจังหนึ่งก็คือพ่ออยู่
ไหมลูกอยากก้ม
อายบ่โลกเคินอายบ่เฮ้ย
ใด เบตตี้
ฮะ
หน้าผากกันแบบเวลาก็คือพ่ออยู่ใดได้อยู่ใดเออเออเออ
กิมิโนโตะ หน้าผากส่วนเนาะ หน้าผากโอ้ยหน้าผากส่วนนี่เสน่ห์แห้งได
บ่แบบว่าอธิบายว่าน้อยๆไปสิบ่
เออ สารภาคส่วนอันนี้อันนี้บ่ายกันเลยบ่ายกันเลยเอ้ย
จับ
ก็
เอ้ย
กันแล้วเพิ่น
ประมาณนี้นะทุกคน
จือกันเด้อ
จักหน่อยฮักกะสี
เออ จีกันเด้
จือ
อันนั้นแหละ
อยุ่มเสียกันเลย
กันเด้อ
ตอนที่กำลังเมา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 เพิ่นกับซัพพอร์ตกับ
เกิดคนละ
ก้อยคำแดง
คนว่าเห็นน่ะ
อืมกดมื่นโอ้ยลื่นกัน
ผักโ
ว้าย
หา
ม
น่ารักตะมูตะ
มือหนึ่ง
หามือหนึ่ง
มี
อันนี้กับป้าเพิ่
กันหามือ
นี่ที่สห้านี่ที่
น
แม่น
สามสิบ
นี่แม่ป้าก็ได้กินน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
สามสิบ
อามีโต
เออ
แซ่บได้เจ้าเห็ด
ใหญ่ม
เออไป
อา
าก
เขาพรมไลายก็อามีอีก
มีตัวใหญ่ติ
เออเห็ดไปนั่นเนาะไปทอด
ใช่เพิ่นแถ่เดี๋ยวละบ่นี่ค่ะ
นี่
ห้ามจะดึงทิมเนาะ
แถ่แน่ละบ่หรือยังบ่ได้ทันได้แถ่
นี่
แทตัดแต่ละ
ตาเธอเนอะ
เออ
เนาะทุกคนเฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะกินข้าวไปยังเลยคุยกันเรียบร้อย
แดดบ่ลูกสองลูก
ขอบใจเด้อสะพร
โดยขอบใจเลย
ขอบใจ
สะพรกับ
ขอบใจ
แกอย่าลืมไปเวทหน่อยเด้อ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตีคือเก่า
ไปบ่ได้สู้เวทคอยได้ช่วงนี้ฮะ
บ่ได้สู่แหวะ
ในเด้ อที่
อืม
มันมันคามันแบบ
ที่เบิ่งโฆษณาเนาะ ยัก
อืม
มันไปด่วนเลยเลย
ตอนนี้เราก็สิได้เดิน
น้องพิมพ์อย่าตก
เห็นนะเอื้อย
ทางกลับแล้วนะพี่น้อง
เออเนาะ
คันแม่นบ่ไปด่วนก็
ขอบใจสาวพร
ขอบใจ
สิแหวะ
เด้อ
หลายๆ
ค่ะ
เดี๋ยวสิมายาม
ก็สิได้ไล่เด้อทุกคนเนาะจังไรกับคลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาให้เจ๊ขาวแน่เนาะ
วันที่ว่าเจอ
บ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าเนาะ
แม่วันที่วันที่สิบ
อยู่บ้านสะพรบ้านสะพรฮะ
เอื้อย เพื่อนพอวันมาลินอ่าวันที่สิบห้าเพื่อนพอวันมาลิน
โดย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 